บุคคลให้นะครับไปชมยกที่หนึ่งนะกรรมการบุญช่วยทวีธนวิไกลครับภาพมูลนิธิครับยกหนึ่งเริ่มนะคุณนรพลครับ มาชมกันต่อครับในช่วงยกที่หนึ่งนะ คู่ชิงแชมป์ว่างชมรมมวยสยามไพศาลรุ่น 38.5 กิโลกรัมนะ แดงนี่คมกลับน้ำเงินใน เสมาทองครับรีแมตช์กันให้ดูอีกรอบหนึ่งครับมวยคู่นี้นะ ว่าจะเป็นยังไงจะจบแบบไหนจะหนังม้วนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวโอ้โหศอกไปสักครู่ครับแม่ครับสับได้สวยนะ
โอ้โห แม่ ขนาดไหลเลยสับลูกนี้ถ้าไม่ติดไหลหัวไหล่ก่อนนะครับคุณลุงครับ
เอาแล้วครับอย่างนี้ ไม่ธรรมดาเลยครับเล่นแรงนะครับทางด้านของคมนะเสมาทองนี่ อ่ะ
โอ
คุมไว้ก่อนคุ้มไว้ก่อนเลยครับอย่างนี้นะ
แม่เหมือนดูเหมือนว่ามีอะไรในใจหรือเปล่าครับตั้งแต่ไฟที่แล้วไหมครับคุณลุง
ครับ อ้าว กรรมการผู้ช่วยบอกว่าชกได้อ้าวเข้าไปต่อยหมัด โดนครับสับศอกคืนนะฮะอย่างนี้
สอกคืนแล้ว
เสียบมาคมเสมาทองแทงคืนนะฮะ กลับเป็นคู่มวยที่ต่อยก็ได้สนุกเอาจบยกที่หนึ่งอ่ะ
โอ้
แดงก็คมคมกริชก่อสร้างน้ำเงินเสมาทองดาบรันสารคามตามกันต่อบนเวทีเลยจ้า
พาทุกท่านเข้าสู่เวทีมวยค่ายมวยดาบรันสารคามครับศึกมรดกเพชรยินดีสารประเปียวกสินบวกมวยเด็ด789บนเวทีมาแล้วครับลุงสุริยา
ครับยกสองในสนุกนะครับวันนี้ขอบคุณทางด้านของหอยหวานโภชนาด้วยครับขอบคุณทางด้านของเซเว่นโคราชหรือแว่นพักยก118นะที่มาให้การสนับสนุนนำนักชกในสังกัดมาร่วมงานด้วยวันนี้บนเวทีสนุกเลยครับสับด้วยศอกใครหล่นครับมีคำถามว่าใครหล่นแล้วครับแบบนี้นะ
โอ้โห
โอ้โหเจ้าประคุณเอ้ย
ยังกระโกรธกันมาตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ แม่
โอ้
เอาละครับ
โดนขาเนี่ย
ใจร้อนด้วยกันครับ
วัยรุ่นสมัยนี้นะ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับ
แชมป์ในสมศักดิ์ศรีนะคุณลุงเบอร์หนึ่งภาคอีสานนะครับใครจะท้าชิงก็เตรียมมาครับ
แหมโดยเฉพาะช่วงชั่วโมงนี้นี่แชมป์ของชมรมมวยสยามนี่ขายดีมากๆเลยนะ ดูในครับ ไม่ชัดเจนเอาบอกแยกต้องแยกน้องนะมีแถมนิดนึงเอา ออกมาติดครับทีเท่าไรเอาจังหวะเอาไว้เนี่ย
นี่แค่ยกสองครับ ไอ้ลูกสองนี่ครับไอ้ลูกสองนี่ครับ
บวกกันเอาไว้บวกเข้าไป โอ้โหคู่นี้ ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมนะ ต่อยก็ได้สนุกนะ สมศักดิ์ศรีคู่ชิงแชมป์ของชมรมมวยสยามมากๆเลยนะฮะ นี่คือ โอ้ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะกราบขอบคุณอย่างสูงทางด้านของผู้กองรันสารคามนะ นี่ประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานกับร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลที่
3ยกที่4ครับ คมกริชก่อสร้างแดงครับเสมาทองดาบรันสารคาม 38.5 กิโลกรัม แชมป์จะเป็นของใครครับลูกใหญ่ๆหนักๆอยู่ที่คม ลูกจุกจิกจุกจิกอยู่ที่เสมาทอง
อย่างนี้ถ้าภาษาบ้านๆก็บอกว่าถึงฎีกาเลยฮะ ถึงฎีกาเลยครับแบบนี้นะ
นี่ฮะลูกเตะดูคุณลุงครับ
โอ้จับลงเลยนะ จับได้เปรียบอ้าวจับมาแล้วสับศอกนะฮะ โอ้โหนี่นะครับ มาสิ ดูว่าใครโดนใครนะ สมศักดิ์ศรีคู่ชิงแชมป์ว่างชมรมมวยสยามภาคอีสานนะฮะ นี่ ดูช่วงนี้ใครได้ขวางหน้าเอาขวางไม่ตีครับ ขวางไม่ตีนี่ขวางก็เรียมเอาทรงเนี่ย
เดินเลยครับ
ขยับ แข้งโอ้ซ้ายหน้าได้ ลูกหนักครับบวกกันเลยครับ เด้งเข้าขวาตีสวนกันมา2 เมตรเนี่ย
มาทุกลูก อาวุธเยอะละหมัดครับเนี่ยฮะมีหมัดมีแข้งครับคม จับแล้วเข่าใครได้ พอกัน จับเทโอ้ยแม่
พลิกแล้วครับแต่ตรงนี้เองเสียหลักลงไปยก
สุดท้าย ตัวเองก็ไปเสียเหลี่ยมครับเสมาทอง
โอ้โหยกสี่ด้วยครับ ต้องยอมรับว่า
บิดบิดอีกทีบิดบิด
วันนี้กับวันนั้นเนี่ย จะเหมือนกันไหมครับโอ้โห คลึกนะคมนี่คลึกเลยนะ
แต่
โอ้โหบวก
มรดกเพชรยินดีอีสานบะเปียวกสินมวยเด็ก789คู่ชิงแชมป์ครับแดงคมคมกริชก่อสร้างน้ำเงินเสมาทองดาบรันสารคาม
ให้ฝ่ายแดง 50 ให้ฝ่ายน้ำเงิน 47 คะแนน เป็นว่านักมวยทางฝ่ายน้ำเงินครับเป็นฝ่ายแดงครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ